เป็นบรรยากาศหลังจบเกมบุรีรัมย์เมืองทองครับ ก็ นี่แฟนบอลก็มารอส่งนักเตะครับ นักเตะเมืองทองนักเตะบุรีรัมย์กลับครับผมคนที่ถือบอลก็คือคนได้รางวัลจากในสนามครับผมโยนมาให้ฮะ ประมาณนี้นะฮะ ก็วันนี้จบด้วยสกอร์ 1-1 นะครับ โดยเมืองทองได้ประตูขึ้นนำจากซาดอมมิซาเยครับและตีเสมอโดยสุพนัทเหมือนตาครับผม ก็วันนี้มีคนดูทั้งหมด 25,000 คนนั่นเองครับ นี่ครับสนามช้างอารีนา ก็มีคนถ่ายรูปเยอะครับเนี่ยฮะถ่ายรูปกันตลอดเลย นี่มาส่งนักเตะนะครับ เรือเลโอ ก็ตอนแรกนะบุรีรัมย์ได้ประตูขึ้นนำแล้ว แต่พอดีเกิดจาก ความผิดพลาดนิดหน่อยฮะเลยขึ้นนำไม่จริงครับ เยอะจริงๆครับ นี่เป็นรถของสยามกีฬาครับ คนบุรีรัมย์เยอะจริงๆนะ โดยเฉพาะ วัยรุ่นเยอะมากๆนี่ครับ คนเยอะจริงๆนะ นี่แล้วก็มีผู้หญิง หน้าตาน่ารักหุ่นดีๆมาโปรโมทอะไรกันนี้เยอะครับ ถ่ายรูปกัน ก็ทุก วันนี้ขายของอย่างเดียวนะฮะ10 ล้าน ค่าตั๋วอีกประมาณ 1.6 ล้าน ประมาณนะฮะประมาณ ก็เสื้อที่คุณสกรีนเยอะๆนะครับมีสุภชัยครับ สุพนัทครับผมธีรธร นี่เป็นเซเว่นของบุรีรัมย์ครับ โอ้มีต้นไม้ใหญ่ด้วย อันนี้ฝั่งทีมเยือนครับ นี่กว้างๆเลยฮะครับกว้างๆประมาณนี้ฮะ ครับเซเว่นนี่ก็คนล้นเลยนะฮะ ประมาณนี้ครับผมครับ